สวัสดีค่ะเพื่อนๆผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Around the Fool กับรายการเที่ยวด้วยเสียง ทริปนี้ปายกับตี๋จะพาเพื่อนๆไปแคมปิ้งกันที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ และก่อนจะไปฟังเรื่องราวสนุกๆของพวกเรา ผู้ฟังที่อยากจะพูดคุยหรือติดตามเราสามารถส่งข้อความเข้ามาที่ Facebook YouTube Instagram หรือ TikTok ได้เลยค่ะโดยพิมพ์คำว่า around thefoo ทริปนี้เราไปกันที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ ปายกับตี๋เดินทางออกจากจังหวัดขอนแก่นในเวลาประมาณ สิบนาฬิกา รถ Suzuki Celerio คันเล็กของเราสามารถพับเบาะหลังให้ราบขนานกับพื้นได้ พื้นที่ตรงนั้นจึงเต็มไปด้วยสัมภาระและอุปกรณ์แคมปิ้ง เราแวะทานอาหารก่อนออกเดินทางที่ร้านข้าวขาหมูขั้นเทพบนถนนมะลิวัลย์แล้วก็แวะเติมน้ำมัน จากนั้นก็ยิงยาวไปที่ที่ทำการอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว จากขอนแก่นขับตรงยาวบนถนนมะลิวัลย์มุ่งหน้าขึ้นเหนือ เนื่องจากเจ้าเอดิสันรถคันเล็กของเราเครื่องยนต์แค่ หนึ่งพัน ซีซี วิ่งได้ไม่เร็วมากนัก เราจึงใช้เวลาเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมงและแล้วเราก็มาถึงจุดเก็บค่าบริการและตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า ปายกับตี๋วัดอุณหภูมิร่างกายและลงชื่อ จากนั้นก็จ่ายค่าธรรมเนียมคนละ สี่สิบบาท ค่ารถยนต์ สามสิบบาท แล้วเราก็ขับต่อไปที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอีกประมาณ สอง กิโลเมตร พอไปถึง ไปเดินเข้าไปที่เคาน์เตอร์เพื่อติดต่อขอค้างคืนโดยการนอนในรถเจ้าหน้าที่แนะนำจุดจอดและแจ้งค่าธรรมเนียม สามสิบ บาทต่อคนต่อคืน และมีค่าประกันคนละ สิบ บาท พวกเราขับรถไปบริเวณลานกางเต็นท์และเลือกจุดที่จะพักคืนนี้ ตี๋เลือกจุดจอดระหว่างต้นไม้สองต้น หันหน้ารถไปทางถนน และท้ายรถหันไปทางด้านสนามหญ้า ที่ลานกางเต็นท์มีห้องน้ำสองจุด ฝั่งซ้ายและขวาของถนนแต่ละจุดจะแยกชายหญิง ห้องน้ำสะอาดมากค่ะ มีทั้งชักโครกและคอห่าน ในห้องน้ำยังมีฝักบัวสำหรับอาบน้ำอีกด้วย ไม่ไกลจากห้องน้ำมีจุดบริการปลั๊กไฟ นักท่องเที่ยวสามารถนำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าไปเสียบและชาร์จได้ เมื่อเดินสำรวจรอบๆลานกางเต็นท์แล้ว เราจึงเริ่มลงมือ set up ที่นอนคืนนี้ ปายขนของบางส่วนลงมาก่อน และช่วยตี๋กาง tarp เนื่องจากเวลานั้นมีฝนปรอยลงมาเล็กน้อย ปายช่วยจัด tarp จัดเชือก และสมอบก เพื่อให้ตี๋มัดและตอกลงดิน อากาศตอนนั้นค่อนข้างอบอ้าวค่ะ แสงแดดตอนบ่ายสองนิดๆ แม้จะมีฝนปรอยลงมาก็ไม่ช่วยคลายร้อนได้เลย จักจั่นแข่งกันส่งเสียงร้องลั่นป่า เป็นสัญญาณว่าฤดูร้อนในปีนี้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากกาง tarp เสร็จก็ถึงเวลาเตรียมที่นอน ปายขนของที่เหลือลงมาจากรถ อุปกรณ์ทำอาหาร cooler กระเป๋าเสื้อผ้าและอื่นๆ ปายเริ่มติดมุ้งที่ประตูของรถทั้งสองฝั่ง และหมุนกระจกลงเพื่อให้อากาศถ่ายเท แล้วชิดเบาะหน้าทั้งสองเบาะให้ติดกับคอนโซลหน้ารถมากที่สุด โต๊ะพับสองขาที่ตี๋ประกอบขึ้นเองเพื่อใช้ในการนอนในรถโดยเฉพาะ ได้ถูกกางออกเพื่อเชื่อมระหว่างเบาะหน้าและเบาะหลัง ตอนนี้เรามีพื้นที่กว้างมากพอสำหรับคนสองคนที่มีส่วนสูงมากกว่าหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร นอนเหยียดขาได้สบายๆเลยค่ะ ปายปูเบาะรองนอนลายไทยสองชิ้น วางหมอนสองใบ และผ้าห่มสองผืนเตรียมไว้ จากนั้นก็มาช่วยตี๋ติดตั้งเต็นท์ท้ายรถ เราใช้เต็นท์เก่าราคาประมาณ ห้าร้อย บาท มาดัดแปลงให้สามารถคลุมท้ายรถได้โดยใช้ยางยืดเป็นตัวยึดแนบกับรถ และใช้ตะขอพลาสติกสองตัว ยึดกับล้อรถด้านหลังทั้งสองข้าง และตะขออีกหนึ่งตัว ยึดตรงกลางด้านล่างของป้ายทะเบียนหลังรถ หลังจากที่เตรียมที่นอนกันเสร็จ เราก็นั่งพักบนเก้าอี้แคมปิ้ง และดื่มน้ำอัดลมเย็นๆเพื่อความสดชื่น เกือบๆบ่ายสาม พี่เจ้าหน้าที่อุทยานยังคงทำงานกันอยู่ บ้างก็ตัดหญ้า บ้างก็ขับรถเครื่องไปมาเพื่อประสานงาน ฝั่งตรงข้ามถนน มีพี่ๆจาก สาม บี บี กำลังเตรียมกางเต็นท์เพื่อค้างแรมกัน ถัดจากจุดจอดของเราไม่ไกลนัก มีนักท่องเที่ยวอีกกลุ่มหนึ่งคาดว่าจะเช่าเต็นท์ของอุทยานเพื่อค้างคืนที่นี่เช่นกัน คืนนี้ปายกับตี๋ไม่เหงาแล้วค่ะ ระหว่างที่นั่งพักเหนื่อย จักจั่นยังคงส่งเสียงร้องแข่งกับเครื่องตัดหญ้าของพี่เจ้าหน้าที่ ปายกับตี๋พูดคุยกันถึงเมนูอาหารมื้อเย็นวันนี้ก็นึกหิวขึ้นมา เราจึงเริ่มลงมือประกอบอาหารกันประมาณสี่โมงครึ่ง พี่ๆเจ้าหน้าที่ทยอยเลิกงานและขับรถออกจากที่ทำงาน บวกกับกลุ่มพี่ๆ สาม บี บี ที่มาติดตั้งเต็นท์ไว้ แล้วดูเหมือนจะออกไปข้างนอก ทำให้บริเวณลานกางเต็นท์เงียบขึ้นมาทันตา ดินเนอร์ในป่ามื้อนี้เรามีกุ้ง ปลาหมึกย่างกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ตี๋เริ่มจุดเตาถ่านโดยใช้ทิชชู่ชุบน้ำมันพืช และรอเวลาให้ถ่านติดไฟ ปายเตรียมวัตถุดิบในการทำน้ำจิ้ม และเรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เราลืมเอาครกและสากมาค่ะ ปายจึงใช้วิธีหั่นพริกและทุบกระเทียม ปรุงรสด้วยน้ำตาล น้ำปลาและมะนาว รสชาติอาจไม่จัดจ้านแต่ถือว่าใช้ได้ทีเดียวค่ะ เวลาประมาณห้าโมงนิดๆ พี่ๆ สาม บี บี กลับเข้ามา และดูเหมือนจะมีสมาชิกเพิ่ม ส่วนปายกับตี๋ก็เริ่มย่างกุ้งและหมึก กลิ่นหอมตลบอบอวนไปทั่วบริเวณ กุ้งสดย่างหอมๆ เกรียมนิดๆ หมึกขาวย่างทั้งตัวตัดเป็นแว่นเป็นชิ้น ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดบ้านๆ กุ้งย่างตัวใหญ่สิบตัว บวกหมึกขาวตัวอ้วน ก็ทำให้เราอิ่มไปได้อีกหนึ่งมื้อค่ะ เวลาเกือบหนึ่งทุ่มอากาศเริ่มเย็นลง อุณหภูมิน่าจะต่ำกว่า ยี่สิบเจ็ด องศา ปายเริ่มเก็บอุปกรณ์และล้างจาน ทริปนี้ตี๋เตรียมถังน้ำและปั๊มพกพามาเพื่อล้างภาชนะด้วยค่ะ เมื่อเคลียร์สถานที่เสร็จ เรานั่งเล่นมือถือกันสักพักก็ไปอาบน้ำ ล้างหน้าเตรียมเข้านอน น้ำในห้องน้ำเย็นสบายสดชื่น หากใครเคยอาบน้ำบาดาลก็คงจะนึกออก ห้องน้ำสะอาด มีไฟฟ้า ปลั๊ก กระจกบานใหญ่ ถือว่าสะดวกสบายมาก เราเดินกลับมาที่รถ จัดแจงอุปกรณ์เข้าที่ เก็บให้เป็นระเบียบก่อนจะเข้านอน เพราะกลัวว่าจะมีสัตว์มาคุ้ยเศษอาหาร ปายพับเก้าอี้แคมปิ้ง วางนอนไว้กับพื้น ผ้าเช็ดตัวผึ่งไว้บนราวตากใต้ทาร์ปที่ตี๋จัดไว้ให้ ตี๋ดับเตาถ่าน เก็บเศษขยะและมัดปากถุงขยะ ห้อยไว้บนเสาทาร์ป บนความสูงที่คิดว่าสัตว์เล็กๆเช่นหมา แมว จะคุ้ยไม่ถึง แล้วเราก็เข้าไปนอนในรถ ไปโหลดหนังจาก Netflix เรื่อง Aquaman มาดูคืนนี้ ระหว่างนั้นมีเสียงของรถนักท่องเที่ยวอีกคัน มาจอดนอนที่ใต้ต้นไม้ไม่ไกลจากเรานัก เวลาประมาณสองทุ่มนิดๆ เรานอนดูหนังกันบนรถ อากาศข้างนอกค่อนข้างเย็นจนต้องห่มผ้า ซึ่งต่างจากเมื่อบ่ายที่ร้อนอบอ้าวมากๆ หลังจากที่ดูหนังกันจบ ปายชวนตี๋ไปเข้าห้องน้ำอีกรอบ เพื่อนร่วมแคมป์กราวยังนั่งชิล สนทนากันในกลุ่มของตน โดยไม่ส่งเสียงดังรบกวนกลุ่มอื่นๆ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆ กลิ่นของต้นไม้ ใบหญ้าที่เพิ่งถูกตัดไปเมื่อช่วงบ่าย เสียงนก เสียงสัตว์ที่ออกหากินตอนกลางคืน บวกกับอากาศที่เย็นพอสมควร ท้องฟ้าคืนนี้มืดสนิทไม่มีแสงจันทร์ แต่มีแสงดาวนับล้านล้านดวงที่เราสามารถมองเห็นจากลานกางเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว มองดูเวลาเกือบห้าทุ่ม ปายกับตี๋ยืนแหงนมองดูดาวบนท้องฟ้า เพียงเสี้ยววินาที ปายเห็นดาวตกดวงหนึ่งจากทางหางตาข้างซ้าย จึงถามตี๋ว่าเห็นเหมือนกันไหม ตี๋บอกว่าไม่เห็น ปายจึงเสนอว่า เราลองยืนดูดาวกันอีกสักพัก เผื่อตี๋จะได้เห็นดาวตกบ้าง เวลาผ่านไปเกือบสามสิบนาที ก็ไม่มีท่าทีว่าจะเห็น เราจึงกลับเข้ามานอนในรถ เช้าวันถัดมา ตี๋ตื่นก่อน เพราะปกติเขาเป็นคนตื่นเช้า แล้วก็ไปเดินออกกำลังกาย สูดอากาศยามเช้า ส่วนปายเป็นคนขี้เซาลุกจากที่นอนประมาณเจ็ดโมง เรานั่งดื่มชากาแฟกันสักพักและคุยกันว่าอยากจะไปเดินป่า จึงเตรียมทำธุระส่วนตัว และกลับมาเก็บอุปกรณ์ขึ้นรถ จากนั้นเวลาแปดโมงครึ่งเราก็ใส่รองเท้าผ้าใบและเตรียมตัวไปทานข้าวที่ร้านค้า ทาร์ปและผ้าเช็ดตัวยังคงอยู่ที่เดิม ส่วนเต็นท์ท้ายรถ เก้าอี้ คูลเลอร์ และอุปกรณ์อื่นๆ เราเก็บขึ้นรถหมดแล้ว ตี๋ล็อกรถ แล้วเราก็เดินไปที่ร้านค้าสวัสดิการ ระหว่างทางได้คุยกับพี่แม่บ้านที่ทำความสะอาดห้องน้ำอยู่ พี่เล่าว่าวันนี้จะมีแขกผู้ใหญ่มาพักที่บ้านพักรับรองของอุทยานกว่าร้อยคน เราก็เลยคิดว่านี่น่าจะเป็นเหตุผลที่เมื่อวานพี่ๆเจ้าหน้าที่ตัดหญ้าและขับรถไปมาบ่อยๆ ที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวจะมีร้านค้าอยู่สองร้าน ครั้งก่อนที่ไปกับตี๋มา ตรงร้านอาหารตามสั่งเปิด แต่อีกร้านปิด ส่วนเช้านี้ ร้านค้าเปิดเพียงร้านเดียว คือร้านขายของที่ระลึก ของใช้เบ็ดเตล็ด ขนมและเครื่องดื่ม ปายจึงเข้าไปถามว่ามีอาหารไหม คุณป้าเจ้าของร้านบอกว่ามีตามสั่งง่ายๆ พวกข้าวกะเพรา เราเลยสั่งข้าวกะเพราไก่มาสองจาน และขนมปังปิ้งสองชุด เรานั่งรออาหารบริเวณชานไม้ข้างๆร้าน บรรยากาศดีมากค่ะ มีเสียงนกร้อง เสียงต้นไผ่ลู่ลม อุณหภูมิเริ่มอุ่นขึ้น ไม่นานก็มีกลุ่มพี่ๆเจ้าหน้าที่ทยอยเข้ามาทำงาน และมานั่งคุยสนทนากันตอนเช้าก่อนเข้างาน รอประมาณ สิบห้า นาทีก็ได้ข้าวกะเพราไก่ เราสองคนรีบทานเพื่อจะได้ไปเดินเส้นทางธรรมชาติ แต่ก่อนจะเดินจะต้องไปลงชื่อที่เคาน์เตอร์ก่อนเพื่อรับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่แนะนำให้เราเดินเส้นทาง หนึ่ง กิโลเมตร เพราะช่วงนี้มีข่าวช้างป่าเข้ามาใกล้บริเวณที่ทำการอุทยาน เราเริ่มออกเดินเท้าช่วง เก้าโมงนิดๆ กับอุณหภูมิ สามสิบ องศา เส้นทางธรรมชาติลาดยางตลอดทาง เดินผ่านลำธารเล็กๆ ขึ้นลงเขาเป็นระยะ ผ่านป่าไผ่ ผ่านต้นไม้ใหญ่มากมายอายุเป็นสิบสิบปี เส้นทางนี้มีทั้งหมด สิบ สถานีให้แวะอ่านป้าย เดินตามเส้นทางไปไม่มีหลงแน่นอนค่ะ อากาศข้างในเย็นกว่าบริเวณลานกางเต็นท์นิดหน่อย ปายกับตี๋เดินตามเส้นทางมาเรื่อยๆ จนมาพบกับสะพานปูนที่เหมือนจะเป็นฝายเล็กๆ เราแวะพักกันตรงนี้นานพอสมควร ไม่ใช่เพราะความเหนื่อยล้า แต่เพราะจุดนี้เย็นสบายมาก ร่มเงาของต้นไม้ที่โอบล้อม น้ำในลำธารที่รินไหล ผ่านช่องเล็กๆใต้สะพาน เสียงนกร้องจิบจิบ ฝูงจักจั่นคุยกัน มองเห็นกระรอกวิ่งไล่กันบนกิ่งไม้ ช่างเป็นบรรยากาศที่แสนผ่อนคลายจริงๆค่ะ แล้วเราก็เดินออกจากเส้นทางธรรมชาติระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตร โดยใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาที ไปเดินกลับไปที่เคาน์เตอร์เพื่อลงชื่อออกจากป่า แล้วเราก็เดินกลับไปที่รถเพื่อเก็บของที่เหลือ และเดินทางกันต่อ เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่ง หลังจากที่ปายและตี๋ช่วยกันเก็บของขึ้นรถหมดแล้ว ระหว่างนั้นเจ้าไก่ป่าลักษณะคล้ายๆไก่งวง หรือนกชนิดหนึ่ง ซึ่งเราก็ไม่รู้แน่ น้องบินมาและหยุดตรงหน้าปายประมาณ ห้าสิบ เมตร ปายนั่งลงและยื่นมือเรียกน้องมา มันเดินเข้ามาทีละก้าว ทีละก้าว ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนมายืนข้างหน้าปาย มันเดินมาท่าทางเหมือนขออาหาร แต่ปายไม่ได้ให้ เพราะกฎของอุทยานแห่งชาติทุกแห่ง หนึ่งข้อก็คือ ห้ามให้อาหารสัตว์เด็ดขาด เพื่อนๆผู้ฟังควรปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะคะ และแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะเดินทางออกจากอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวในเวลาเที่ยงตรง ทริปสองวันหนึ่งคืนทริปนี้สนุกมากค่ะ ทั้งบรรยากาศที่สงบและผ่อนคลาย แถมยังได้เดินผจญภัยในป่าเพื่อศึกษาธรรมชาติ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตามการเดินทางของพวกเราได้ที่ อะราวเดอะฟู ทริปหน้าปายและตี๋จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวด้วยเสียงกันที่ไหน ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ สำหรับคืนนี้ฝันดีค่ะ